只此今生就这样已足够。
ดาบพิฆาตกลางหิมะ ภาคที่3เฉลิมฉลองเป่ยเหลียงใหม่ ตอนที่1รินสุรา71เบี้ย ฤดูสารทช่างมากมีด้วยเรื่องราว แต่สำหรับราษฎรที่คุ้นชินกับชีวิตความเป็นอยู่อันมั่นคงปลอดภัย เป็นเพียงแค่มีหัวข้อสนทนาหลังอาหารเพิ่มขึ้น มองไม่เห็นลมฝนใกล้ไกล จึงไม่ตื่นตระหนกขวัญผวา หลังจากสีเฟิ่งเหนียงกลับจากเปยมัง ก่อนอื่นเร่งรุดไปยังด่านเทียมันเพื่อลอบสังหารเจ้าข่าย เมื่อกลับถึงจวนอ๋อง ก็ดูแลสีเว่ยสงไม่ห่างแม้แต่ก้าวเดียว จากนั้นก็ปูทางตามแผนการของสีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงสี จนกระทั่งวันนี้ถึงถือกาสุรามดเขียวย่ำเดินขึ้นหอสดับคลื่น มิใช่ว่าไม่อาจหาเวลามาที่นี่เร็วกว่านี้ เพียงแค่เขาไม่กล้ากระทำเช่นนั้น เมื่อยังเล็ก แข้งขาอ่อนกำลัง กลับปีนขึ้นปีนลงศาลาสดับคลื่นได้อย่างรวดเร็วยิ่ง บัดนี้ แม้ตกเขตขั้นยังมีกำลังภายในขั้นสอง ถึงกับย่ำเดินเชื่องช้าเช่นนี้ หลี่อี้ซัน บุรุษเหี่ยวแห้งผู้นั่งชั้นบนสุดมาเกือบ20 ปี เคร่งขรึมจริงจัง หลังจากเจ้าช้างหลิงที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์อันดับหนึ่งของเปยเหลียงเสียชีวิต หลี่อี้ซันสมควรพังงาดกลายเป็นที่รู้จักของแผ่นดินหลี่หยางถึงชื่อในประวัติศาสตร์ แต่เขากลับเก็บตัวอยู่ที่นี่ เพราะเหตุใดที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์วางแผนเพื่อปกครองที่ชาญฉลาดมิใช่หวังให้ชื่อเสียงดำรงกาลนานหรอกหรือ หลี่อี้ซันหลังจากสิ้นแล้วไร้สุสาน ไร้ป้ายจารึก สีเซียวทำตามคำสั่งเสียของหลี่อี้ซัน นำโกศบรรจุอัฐิไปโปรยที่ชายแดนด้วยตนเอง มรณะโดยไร้ที่ฝัง นั่นคือคำสั่งเสียของหลี่อี้ซัน อีกทั้งยังกล่าวว่า ในเมื่อตายก่อนไม่อาจเห็นสีเซียวนำทัพอาชาเหล็กบีทาเปยมัง เช่นนั้น หลังสิ้นแล้วก็ขอมองไปทางเหนืออย่างสงบ รอสิทธิ์ไปกระทำให้สำเร็จ ความตั้งใจดีนี้ สีเซียวไม่ได้เล่าให้สีเฟิ่งเหนียนฟัง แต่สีเฟิ่งเหนียนไหนเลยไม่ทราบ สีเฟิ่งเหนียนผลักเปิดประตูบังตา ในห้องมืดสลัวอับชื้น วางสุรามดเขียวไว้บนโต๊ะ จุดตะเกียงน้ำมันตรงมุมโต๊ะ พู่กันขนแข็งธรรมดาแขวนอย่างโดดเดี่ยวบนที่แขวนพู่กัน ต่างจากสภาพตำราวางระเกะระกะในอดีต อาจเพราะสีเซียวลงมือจัดให้เป็นระเบียบด้วยตนเอง แต่ภายในห้องยิ่งดูอ้างว้างเดียวดาย ตอนเด็กๆ สีเฟื่องเหนียนหวาดกลัวที่นี่อย่างยิ่ง ต้องศึกษาประวัติศาสตร์และคัดตำรา ทั้งยังต้องเดินมากับกึ่งอาจารย์ผู้นี้ พอไม่ได้ดั่งใจก็ถูกตีอย่างจริงจัง ที่สำคัญคือ ไม่อาจพร่ำบ่นกับผู้ใดได้ ต้องมองเขาดื่มสุราและไอเหมือนวินาทีต่อไปจะตายเพราะเมาไม้ ใต้โต๊ะมีกระดานหมากล้อมและโถบรรจุเบี้ยขาวดำมันวาว2ใบ สีเฟิ่งเหนียนค้อมเอวยกขึ้นมาวางบนโต๊ะ ตอนนั้นเพื่อทดสอบและเสริมความจำให้สีเฟิ่งเหนียน ทั้งศิษย์และอาจารย์ ต่างยกมือขึ้นชี้แตะกลางอากาศแทนการวางหมากบนกระดาน สีเฟิ่งเหนียนเปิดโถเก็บเบี้ย คีบเบี้ยดำออกมาหนึ่งเบี้ย ที่นั่งฝั่งตรงกันข้ามน้อยไปหนึ่งคน เมื่อก่อน มักขาดสีเฟิ่งเหนียนที่ออกไปเดินทาง คราวนี้กลับขาดหลี่อี้ซัน ต่อไปก็จะขาดหลี่อี้ซันไปเช่นนี้ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบา เฉินจือเป้าไปซีสู่ ไม่พาทหารไปด้วยสักคน ข้าสร้างศัตรูเช่นนี้ทำให้อาจารย์ไม่อาจวางใจแล้ว เฉินจือเป้าจากไปอย่างไร้ห่วงไร้พะวง แต่สมุนสายหลักที่ยินดีตายเพื่อเขาจากไปรวดเดียวเกือบ100 คน ข้าบอกให้สีเซียวไม่ต้องขัดขวางพวกเขา ท่านจะด่าก็ด่าเถอะ ภายหลังหากพ่ายแพ้แล้ว ประวัติศาสตร์ย่อมจารึกว่า เป่ยเหลียงอ๋องคนที่สองเบาปัญญา ปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยให้ทหารม้า100 นายเข้าซีสู่ สีเฟิ่งเหนียนไม่เหมาะจะรับตำแหน่งใหญ่ เฉินจือเป้าเป็นจอมทัพที่เป็นรองเพียงสีเซียว ความสามารถในการนำทัพยิ่งเป็นหนึ่งในใต้ล่า เป็นอ๋องที่ซีสู่ เชื่อว่าไม่กี่ปี ย่อมมีกำลังพลหลายหมื่นที่เก่งกาจการรบและการป้องกัน แต่ข้าคิดว่า ในเมื่อกำหนดให้ข้าต้องรบกับเขา เช่นนั้นก็ต่อสู้กันอย่างองอาจผ่าเผยสักคน ไม่ต้องใช้แผนการไม่เข้าขั้นอันใดแล้ว หนันกงผูเยี่ยที่เก็บตัวในศาลาพร้อมท่าน ออกไปลอบสังหารหานเตียวซื่อแล้ว ข้าไม่ทราบว่าขันทีมากอำนาจนั่น เป็นหนึ่งในสี่ศัตรูของใบหน้าจิ้งจอกขาวหรือไม่ ก่อนข้าสังหารตี้อูเหอ เดิมคิดว่าเขตขั้นจะไล่ตามเขาทันในรวดเดียว คาดไม่ถึง การต่อสู้ที่ด่านเทียเหมิน ถูกโจมตีจนกลับมาสู่สภาพเดิม เหมือนว่าอาจารย์ไม่เคยกีดกันไม่ให้ข้าฝึกยุทธ ก้าวตาในศาลาสดับคลื่น มีตาหนึ่งท่านเดิมพันกับสีเสียวว่าข้าจะบรรลุขั้นหนึ่งหรือไม่ ข้าบรรลุขั้นหนึ่งแต่ตกขั้น บัดนี้ไม่ทราบว่าทำให้ท่านผิดหวังหรือไม่ ตามแผนการที่วางไว้ มู่หลงถงหวงสวมหน้ากากลุวิญญาณแฝงตัวเข้าไปในราชสำนักเปยมัง สู่สิวก็ไปเซียงฝาน ใช้ชีวิต10 ปีแลกมาซึ่งความร่ำรวยรุ่งเรือง มิใช่ชายาอ๋องแต่ดีกว่าชายาอ๋อง ส่วนมู่หลงถงหวงจะวางเบี้ยอย่างรากได้หรือไม่ สู่สิวจะแทรกกลางระหว่างเจ้าศิลและลู่สีได้หรือไม่ ท่านว่าคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต ข้ารอได้ สีเปยจือและเฉินเลี่ยงซีต่างมีคุณค่าในตนเอง ก็คล้ายกับท่านกับเจ้าฉางหลิง ตอนนี้ยังไม่อาจกล่าวอันใด มอบลูกท้อให้ ตอบแทนด้วยลูกหลี่ ข้าทิ้งศีรษะของสีไว้นั้นไว้ที่ริมน้ำลั่วสุย สีเปยจือเป็นฝ่ายบอกความจริงออกมาเอง เขาเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ที่ใจกว้าง วางแผนออกมาไม่ขาดสายแม้อยู่หลังม่าน การบริหารการเมืองก็ชำนาญโดดเด่น พรสวรรค์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์สมควรมีก็เลิศล้ำ หากไม่ผิดจากที่คาด เขาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่จะครองตำแหน่งขุนพลบัญชาการ เฉินเลี่ยงซีแม้เกิดมายากจน แต่น่าชื่นชมที่ถึงพร้อมด้วยความสามารถชั้นเลิศ ท่านเคยวิพากษ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ว่า วางแผนให้ตนเองสงบสุขได้ ถึงช่วยผู้อื่นวางแผนได้ ความสามารถในการวางแผนเพื่อประโยชน์ทางทหารของที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ ท่านว่าพบผ่านได้ แต่ไม่อาจเรียกร้อง ท่านว่าหมากล้อมของเป่ยเหลียงเป็นวิธีรักษาเขตแดนอันจำใจ ได้แต่แสวงหาชัยชนะท่ามกลางอันตราย ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ไม่ต้องจงใจวางแผนบริหารใต้ล่า หากใช้สิ่งนี้เป็นเป้าหมาย ย่อมทำลายรากฐานที่สั่งสมอย่างยากลำบากมา 20 ปีของเป่ยเหลียง แต่ให้กระทำตามสถานการณ์ไปอย่างโง่งม ข้าไม่แน่ชัดว่า ในใจของสีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงซีคิดอย่างไร แต่ดูไปทีละก้าว เป่ยเหลียงพ่ายแพ้ได้เพียงครั้งเดียว เป่ยหมั่งและหลีหยางพ่ายแพ้ได้หลายครั้ง ข้าไม่ถือสาจะต้องหนีผางเพื่อดำรงชีวิต ถึงอย่างไรหลายปีมานี้ก็เคยชินเป็นธรรมชาติแล้ว พี่รองข้าน่าจะรับหน้าที่นักวางแผนทางทหารได้ ข้าจะให้อุทยานอูถงกลายเป็นสถานที่คล้ายกับหอหิมะวสันต์ของเจ้าอี้กวางหลิงอ๋อง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยพึมพำไม่ปฏิดประต่อไปเช่นนี้ เดิมทีเขาไม่ใช่คนพูดพร่ำเพรื่อ สังหารคนก็เป็นเช่นนี้ ปักชิงเหม็งสังหารเถาเฉียนจื้อ สังหารจอมมารเซี่ยหลิง สังหารสมุนของทั่วป๋าชุนซุน สังหารตี้อูเหอแห่งเขาถีปิง ล้วนเป็นเช่นนี้ เขาก้มหน้าเอ่ยว่า ท่านมักใช้หมากเด็ดมาพิจารณาความสำเร็จล้มเหลวของที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์หลายท่านในใต้ล่า ในบรรดานั้น มีหวงหลงซื่อเป็นที่หนึ่ง ได้76เบี้ย หยวนเปิ่นซีที่หลบอยู่หลังฮ่องเต้มาโดยตลอดเป็นอันดับรองลงมา ได้67เบี้ย วันนี้ข้าบังอาจพิจารณาอาจารย์ ช่วงชุนชิว ท่านวางแผนใต้ล่าแทนสีเซียว เท่ากับวางแผนเพื่อสกุลเจ้า รวบรวมจงหยวนเป็นหนึ่ง พื้นที่ของราชวงศ์หลีหยางไพศาลกว้างใหญ่ ไม่แพ้จักรวรรดิต้าฉินเมื่อ800ปีก่อน ได้10เบี้ย สีเฟิ่งเหนียนวาง10เบี้ยลงบนกระดานหมาก เรื่องทำนายและมองอย่างปลุกโปร่ง อาจารย์แทบเป็นหนึ่ง โน้มน้าวไม่ให้สีเซียวแย่งชิงใต้ฟ้า ไม่นั่งบัลลังก์มังกรที่ร้อนลวก ได้6เบี้ย สีเฟิ่งเหนียนคว้าเบี้ยจากโถขึ้นมาอีกหนึ่งกำ ขับเฉินจื้อเป้าเข้าซีสู่ไปทีละก้าว ได้4เบี้ย เรื่องทางภูมิศาสตร์ ด้วยการชักนำของท่าน ราชสำนักให้สีเซียวนำทัพเข้าเป่ยเหลียง แต่งตั้งให้เป็นอ๋องต่างแซ่ ห่างไกลจากเมืองหลวง ป้องกันประตูทางตะวันตกเฉียงเหนือของราชวงศ์ได้9 เบี้ย ท่านมักวางแผนทางทหารด้วยตนเอง ส่งเสริมให้เกิดการศึกที่สุสานชายา และพันทหารม้าบุกเบิกสู่ของฉูลู่ซัน หลังปราบปรามซีสู่จนสงบแล้วก็ใช้กลยุทธ์ล้างตระกูล หลังจากเข้าสู่เปยเหลียง ยังสร้างกำลังทหารที่ต่อสู้รบราได้จากราษฎรอพยพ ราษฎรต้องทันไม่ต่ำกว่า10 หมื่น รอเพียงข้าเป็นเปยเหลียงอ๋องแล้ว ค่อยประกาศนิรโทษกรรม ทำให้ข้าครองกำลังทหารม้า10 หมื่นนายทันที ได้8 เบี้ย ด้านความสัมพันธ์ต่างแดน สีเสียววางกลยุทธ์ตามแผนของท่าน เวียนวนรอบราชสำนักจางจี้ลู่และกู้เจี้ยนถังมา10 กว่าปี ไม่ตกเป็นรอง ดีกว่าที่ปรึกษาของเยียนชื่ออ๋องยิ่งนัก สมกับที่เป็นนักเดินหมากอันดับหนึ่ง ผู้ใช้วิธีรักษาเขตแดน ได้9 เบี้ย ด้านดาราศาสตร์ ท่านไม่เชื่อเรื่องภูตผี ไม่ได้1 เบี้ย ชำนาญการแยกแยะคน 6 บุตรบุญธรรมของสีเซียว หยวนจั่วจง ฉูลู่ซันและฉีตังกัว ล้วนเกิดจากสายตาอันแหลมคมของท่าน ได้อีก6 เบี้ย แต่หักไป4 เบี้ยเพราะเหยาเจียและเยี่ยซีเจิน2 คน จากนั้นเขียนวิธีเจียระไนสีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงซี เพิ่มให้อีก4 เบี้ย เป่ยเหลียงรกร้างเปล่าเปลี่ยว มีเพียง3 โจในครอบครอง ด้วยแผนการที่ท่านวางไว้อย่างทุ่มเท ยังคงทำให้เป่ยหมังไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ยิ่งกว่านั้น ยังทำให้สีเซียวได้พระราชทานการสืบทอดบรรดาศักดิ์อย่างเสถียร ทำให้ถุงฟางอย่างข้ามีโอกาสเป็นเป่ยเหลียงอ๋อง ได้8 เบี้ย บนกระดานหมากมี60 เบี้ยวางไว้ จากนั้นวางให้อีก11 เบี้ยเพราะความสามารถด้านวรรณกรรม สีเฟิ่งเหนียนมองกระดานหมากอย่างใจลอย นักวางแผนต้องวางแผนตนเองเสียก่อน หวงหลงซื่อยังคงเป็นอิสระดังเทพเซียน หยวนเปิ่นซียังคงปลอดภัยดี ที่ปรึกษาของเยียนชื่ออ๋องยังคงอยู่ใต้1 คนอยู่เหนือหมื่นคนที่ชายแดนทางใต้ อาจารย์ แล้วท่านเล่า ยกกาสุรามดเขียว รินบนกระดานหมาก รินจนหมดกา สีเฟิ่งเหนียนที่อยู่เพียงลำพังในห้องหลังน้ำตานองหน้า เอ่ยเสียงสะอื้น อาจารย์ ต่อไปท่านจะให้ข้านำสุรามาให้ใครดื่ม